เมื่อวันที่ 17 มีนาคมนางนฤมล สงวนนามสกุล อายุ 40 ปีพร้อมด้วยเด็กชายเอ นามสมมุติ นักเรียนชั้นม.3 และนางนภาพร สงวนนามสกุล น้าสาวได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกชัยทัศน์สมะ พรหมศิริผู้กำกับสภ.กุสุมาน และพันตำรวจโทสุพจน์ นสถิต รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุสุมานเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่เด็กชายเอถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย โดยนางนฤมลเล่าว่าเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมาลูกชาย และเพื่อนรวม 4 คนถูกกลุ่มวัยรุ่น 4 คน ซึ่งมาจากต่างหมู่บ้านเข้ามาหาเรื่องก่อนจะขี่จักรยานยนต์ไล่ตามจนทัน บริเวณหน้าเกษตรอำเภอกุสุมานจากนั้นกะลุ่มวัยรุ่นได้รุมทำร้ายลูกชาย และเพื่อนมีการใช้มีดสปาต้าฟันที่ขาขวาของน้องจนบาดเจ็บสาหัสต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่า 2 สัปดาห์ตนเข้าแจ้งความยังสภ.กุสุมานเพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเกรงว่าลูกชายและเพื่อนอาจไม่ปลอดภัย เพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่ ถูกจับกุมเชื่อว่าอาจมีพรรคพวกเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ขณะที่เด็กชายเอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนและเพื่อนได้ไปเล่นกีฬาและขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นได้ขับรถจักรยานยนต์ไล่ตามจนทันก่อนเข้าชกต่อยและใช้มีดสปาต้าฟันที่ขาของตนจนสลบยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือไปเคยมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้มาก่อน ด้านพันตำรวจโทสุพจน์กล่าวว่าตำรวจทำการสืบสวนจนทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้ว2 คนและเป็นเยาวชนอีก2 คนโดยวันที่ 18 มีนาคมนี้เจ้าหน้าที่จะไปขอหมายจับจากศาลจังหวัดสกลนครในข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสและจะออกหมายเรียกเยาวชนอีก2 รายพร้อมเชิญสหวิชาชีพเข้าร่วมสอบสวนตามขั้นตอนกฎหมายยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้ล่าช้าแต่อย่างใด